กราบสวัสดีน้องที่น่ารักคุณครับ กลับมาให้ผมกับ Ragnarok Online นะฮะ คราวที่แล้วครับที่แนะนำไปว่าสายแบบโซโล่เก็บแบบไหนดีอะไรยังไงนะครับ วันนี้ครับถึงคิวครับของสายปาร์ตี้ครับ ถ้าใครมีปาร์ตี้หรือมีเพื่อนที่เล่นด้วยกันเยอะๆครับ เก็บเวลแบบไหนดีให้มันไวๆครับ คือไม่รู้นะว่าตอนเปิดมาเนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันจะคูณ EXP ให้หรือเปล่านะครับ อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้าคูณนะครับ ถ้า EXP คูณประมาณ 2 หรือ 2.5 เท่าครับ มันจะเก็บเลเวลได้ไวๆพอๆกับสายโซโล่ที่วิ่ง quest ครับ เพราะว่า main ของ patch เนี้ยครับ หลักๆเนี่ย EXP น่าจะอยู่ที่แบบการวิ่ง quest อีเดนครับนะครับ การทำ quest กระดานเนี่ย EXP ไวมากจริงๆครับนะครับ ถ้ามันคูณมาปาร์ตี้เลยครับ ไวแบบพุ่งพรวดแน่นอนครับนะครับอ่ะอย่างแรกครับ ถ้าใครเป็นปาร์ตี้ครับ ปาร์ตี้สุดฮิตเลยครับ map แรกครับที่เราควรไปครับ นั่นก็คือจาก map พายอนครับ ขึ้นมา1 map ครับ มันจะเป็นถ้ำครับนะครับ ซึ่งถ้ำอันนี้เนี่ยเราจะไปตีพวกซอมบี้ครับ แล้วก็ไปตีพวกกระดูกกันครับฉะนั้นครับ เห็น warp ด้านซ้ายบนไหมครับ ด้านซ้ายบนครับ ให้เราเดินขึ้นไปครับนะครับ วิธีเลาะนะฮะ เดินขึ้นมาทางด้านซ้ายนะครับ เดินขึ้นมาแบบซ้ายบนได้เลยครับ เดินเข้าไปครับ ตึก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 นะฮะ ตึกตึกตรงนี้นะฮะ เข้าไปครับนะครับ นะครับเลเวลที่แนะนำให้มาครับ คือเลเวลสักประมาณแบบ 13อ่ะ ประมาณ 13อ่ะ มาได้เลยครับ นะครับ ประมาณ 13 ครับ เข้ามาได้เลยครับ นะครับ เราจะอยู่แบบนี้ครับ 13 14 15แถวๆนี้ครับ มาแบบนี้ได้เลยครับ ช่วงแรกเนี่ย คนรับตี้กันเยอะแบบลืมแน่นอนครับ อยู่ตรงนี้ครับ ได้จนถึงเลเวลสักประมาณ 30 30 กว่าเลยครับ เอาเต็มที่สัก 33 อ่ะ เต็มที่นะครับ 33 เลเวลมันจะเริ่มช้าแล้วครับ พอเลเวล 33 เสร็จปุ๊บครับ ให้เราย้าย map ครับ ย้ายครับ เรา map ที่เราต้องไปครับ เป็น map Orc ครับนะครับ Orc ถามว่าไปยังไงครับ ให้ warp กลับไปครับที่ map กิฟเฟนครับนะครับกิฟเฟนครับ ไปที่ map กิฟเฟนครับ มากิฟเฟนครับ หลังจากนั้นครับมาที่ NPC ครับนะครับ NPC ได้เลยนะฮะ กดคาฟ้าครับนะครับใช้บริการ warp นะครับ จากนั้นครับมาที่ Orc Dungeon ครับ ที่ Orc Dungeon ครับ ด้านนอกครับ เห็นไหมเขาจะแบบรับเลเวลแบบประมาณ 40 บวกครับ ตรงนี้ให้เราแบบทนนิดนึงครับ ตีไปตีมาครับ แป๊บเดียวครับเลเวล 40 ครับ หลังจากนั้นพอเราเลเวล 40 ครับ ให้เรากลับมาหาปาร์ตี้ครับนะครับ หรือเรากับเพื่อนครับ ถ้ามากับเพื่อนลุยโลดได้เลยครับ จากตรงนี้ครับ เก็บเลเวลยิง Orc ยิงเอิร์กอะไรไปตรงนี้ครับ จนถึงเลเวล 50 ครับ หลังจากเลเวล 50 ครับ ให้เราครับย้ายครับนะครับ เห็นนี่ไหมฮะ Orc ครับ เข้าไปใน dungeon ของมันได้เลยครับ ใน dungeon ครับ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ชั้นครับ ชั้นแรกฮะนะครับ เข้าไปครับ ตรงนี้เนี่ยครับเราจะเก็บเลเวลตรงนี้ครับจาก 50 ครับเก็บได้จนถึงเลเวลประมาณ 60 61 62 เลยครับอยู่ตรงนี้ครับมอนแบบลุมเยอะและไวมากครับอยู่ตรงนี้เป็นปาร์ตี้ครับ แป๊บเดียวครับนะครับเลเวล 60 แน่นอนครับหลังจากพอเราเลเวล 60 แล้วครับ ให้ทำการย้าย map ครับซึ่ง map ที่จะย้ายครับก็ไม่ได้แบบ ยากมากมายนะฮะเดินลงมาครับอีก map หนึ่งครับเห็นไหมครับมันจะมีจุดวาร์ปอยู่ด้านซ้ายล่างครับนะครับ เข้ามาใน map นี้ได้เลยครับหลังจากนั้นครับมันจะมาอีกชั้นหนึ่งครับ map นี้ข้อดีคือมอนมันจะตีเรา auto ครับและที่สำคัญครับมันจะมีซีนอกครับพวกนี้ครับ มันจะวิ่งเก็บของที่ตกตามพื้นครับพูดง่ายๆคือถ้าของตกไม่ต้องเก็บนะฮะ มอนมันจะวิ่งเข้ามาครับและเราสาด skill หมู่ลงไปได้เลยครับแบบยับยับครับอยู่ตรงนี้ครับเลเวลกันตรงนี้ไปได้เลยนะครับจนถึงเลเวลสักประมาณแบบ75ครับแบบ ไวมากครับแป๊บแป๊บแบบ70 75เนี่ยแบบสบายสบายเลยครับเอาเป็นสัก72อ่ะ72ก็ได้ไม่ต้อง75ครับ72ครับอยู่กันไปจน72ได้เลยครับหลังจากนั้นครับ ทำการย้าย map ครับย้าย map ไป map ไหนฮะนะครับ ย้ายไปนี่ได้เลยครับย้ายไปที่เมืองจูโน่ครับวิธีไปครับไปกิฟเฟนก่อนก็ได้ครับนะครับ กลับมากิฟเฟนครับหลังจากนั้นครับกิฟเฟนเสร็จครับ เดินมาครับเดินมาฮะเดินมาครับเดินมาครับนะครับ นี่นะครับ ใช้บริการวาร์ปนะครับจากนั้นครับ ไปที่ออเดอร์บาลันต่อครับ นะครับไปที่ออเดอร์บาลันครับจากนั้นเดินมาต่อครับเดินมาต่อครับผม นะฮะเดินมาครับเดินมาครับหา NPC ตัวนี้ครับจากนั้นครับ วาร์ปครับใช้บริการวาร์ปครับไปที่จูโน่ครับ คราวนี้พอเรามาถึงแบบนี้ครับสิ่งแรกครับที่เราต้องทำครับนะครับคือฮะ ไปคุยกับ NPC ครับนี่นะครับ Eden ครับบางคนบอกเอ้าพี่ผมปาร์ตี้อ่ะผมไม่ทำอีเดน เดี๋ยวก่อนนะฮะอันเนี้ยมันเป็นแบบของแถมแล้วกันครับทำให้ตี้แบบเวลไวแบบปริ๊ดปราดเลยนะฮะ มาคุยครับตรงนี้ครับที่ mission ครับ 71-85 ครับ ตรงนี้ครับเลือก Juno Area ครับจากนั้นครับเราเลือก Harpy ครับจำกัด Harpy ครับมันจะให้ค่า Harpy แค่20ตัวครับเราได้ EXP แบบ โคตรมหาศาลครับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มารับครั้งหนึ่งเนี่ยเลเวลพุ่งเลยครับนะครับแบบพุ่งแบบ โอ้โหเวอร์อะได้ทีแบบถ้าเลเวลแบบยังมาตอนต่ำๆนะได้แบบ 60-70% เลยครับรับกันทีครับคือแบบเกือบเวลอะพูดง่ายๆนะฮะหลังจากนั้นครับรับเสร็จแล้วครับ อันนี้นิดนึงนะครับ ถ้าใครครับยังไม่ได้ทำ quest อีเดนนะครับตอนเลเวล25ครับแนะนำให้ไปทำ quest อาวุธของอีเดนครับเพราะว่ามันจะได้อาวุธมาค่อนข้างดีครับซึ่งมันใช้อาวุธแบบนี้มาเลยครับอันเนี้ยเป็น quest 25ครับซึ่งตอนเนี้ยถ้าใครเลเวลประมาณ70มันจะมี quest ต่อไปเรื่อยๆซึ่งมันแจกอาวุธครับเป็นแบบขั้น2ขั้น3แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย damage โหดร้ายมากครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปทำนะครับแล้วเอามาเลเวลกันได้ครับอ่ะคราวนี้กลับมาต่อครับหลังจากที่เรารับ quest อีเดนตัวนั้นเสร็จแล้วครับตีฮาร์ปี้ใช่ไหมฮะให้เดินลงมา map หนึ่งครับ นะครับเดินลงมา map หนึ่งได้เลยครับ ป๊าบนะครับเดินลงมา map หนึ่งครับ map นี้ครับ map นี้ครับ จะเป็นครับ map ที่เราจะอยู่ map นี้ครับเพราะ map นี้ฮาร์ปี้เยอะมากครับและสังเกตครับจะมีแบบคนมาตั้งรับตี้เต็มไปหมดเลยครับ80ถึง85อะไรแบบนี้ครับ85บวกเนี่ยพี่ว่าช้าละไม่ควรครับฉะนั้นเราอยู่ map นี้ครับได้จนถึงสักเลเวลประมาณ86 87แถวๆนี้ครับ พอประมาณ86 87ครับเราค่อยย้าย map ครับซึ่งระหว่างเราตีเนี่ยแป๊บเดียวครับฮาร์ปี้มัน20ตัวถูกนึกออกไหมพอเวลฮาร์ปี้20ตัวครับเราเข้าไปส่ง quest ครับออกมาตีต่อเข้าไปส่ง quest กลับมาตีต่อครับอยู่แบบนี้ครับปั๊มไปเลยครับเร็วมาก87ครับ พอ87ครับให้เราครับย้าย map ครับพาเพื่อนๆย้าย map ไปได้เลยครับซึ่ง map ที่เราจะไปนะครับคือ ไม่ใช่อันนี้นะฮะต้องเป็นอันนี้ครับ map ลาเชลครับ warp ไปที่ลาเชลได้เลยครับ นะครับพอมา map ลาเชลครับ อย่างแรกครับที่ต้องทำครับ เข้าอีเดน เหมือนเดิมครับนะครับไปยังอีเดนกรุ๊ปครับ อีเดนกรุ๊ปครับมันจะมีข้อดีนิดนึงครับมันจะมี quest แบบสำหรับ map นี้ครับอยู่ในกระดานครับซึ่งเราจะรับ map นี้ได้ quest นี้ได้เนี่ยต่อเมื่อเราเลเวล90เป็นต้นไปครับมันจะมี quest ให้เราตีตัวชื่อโลวีนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นโปลิงหินครับเดี๋ยวแนะนำให้ทั้งสองแบบเลยนะครับแนะนำว่าพอ90ให้มารับโลวีนนะครับ90เหมือนกันไปรับโปลิงหินได้ครับแต่ถ้าใครยังไม่ถึงเพราะพี่บอกให้มาตอน85ถูกไหมฮะนะครับ85ครับให้เดินครับ ออกมาทางด้านขวา1 map ได้เลยครับ นะครับเดินไปฮะเดินไปครับ นะครับเดินไปครับเดินไปครับปึ๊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 บครับปึ๊บครับ map นี้ครับจะเป็น map ที่เก็บเลเวลกันได้แบบค่อนข้าง chill อะ chill มากเลยครับแล้ว EXP ก็ค่อนข้างดีครับ มอนไม่ตี auto ครับย้ำนะฮะมอนไม่ตี auto ครับและที่สำคัญครับมาเรื่อยๆและมอนขโมยของครับเนี่ยอีตัวโลวีนนะครับ ตีไปได้เลยครับสบายสบายครับ EXP เยอะด้วยครับนะครับขนาดโดนแจมยังได้ตั้ง 3,000 นะฮะนะครับเพราะฉะนั้นครับอยู่แบบนี้ครับแล้วตีไปได้เลยครับยัน 99 ครับหรือครับถ้าใครครับแบบนี้ไม่โดนใจครับแล้วในปาร์ตี้เราเป็นธนูเยอะครับนะครับแบบนี้แนะนำครับถ้าไม่ใช่ธนูเป็นตีใกล้ไปอะไรแนะนำให้มาแบบนี้กันนะครับแต่ถ้าใครเป็นธนู นะครับ เยอะครับ หรือมีพ่อค้าสายเปย์ครับ ใช้ skill แบบ ไอ้ที่แบบใช้เงินฟาดอะนะฮะ แต่แนะนำแต่ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่น่าจะมีนะฮะ เพราะว่าแบบใช้เงินเยอะจริงๆครับ ให้ย้าย map ครับไปอีก map หนึ่งครับ ไปตีโปลิงหินครับ เพราะโปลิงหินเนี่ย จะให้ EXP ที่ค่อนข้างดีกว่าครับ วิธีการไปครับ กลับเข้ามาที่ เมืองลาเชลเหมือนเดิมครับ จากนั้นครับคุยที่ NPC ครับที่ชื่อซอนด้าเนี่ยครับนะครับ กด next ครับ ใช้บริการ warp ครับ จากนั้นไปเมืองเวนครับ เลือกไปเวนได้เลยครับ หลังจากนั้นครับ เดินลงมาฮะ เดินลงมาได้เลยครับ เดินลงมาอีก1 map ครับ เราก็จะถึง map โปลิงหินครับ map เป้าหมายที่แบบเราชื่นชอบครับ นะครับ เดินลงมาได้เลยครับ เดินลงมาได้เลยครับ นะครับ map นี้ครับ อยู่ยาวๆกันไปจนเลเวล 99 ได้เลยครับนะครับ ทั้งปาร์ตี้ครับ ข้อดีคือ EXP ต่อตัวดีมาก ข้อเสียคือคนแม่งโคตรเยอะครับ มอนไม่ทันคนครับ คนเยอะกว่ามอนครับ แล้วแบบ ยากอะเอาจริงแบบไม่รู้พี่ไม่ค่อยชอบแบบนี้ครับ รู้สึกว่าช้ากว่า map โลวีนครับ เพราะฉะนั้นลองดูได้ครับ และครับถ้าใครครับมีบาร์เป็นปาร์ตี้ครับ จะไปเก็บ map หมาน้ำตาลก็ได้นะครับ หรือจะไปเก็บ map แมกมาก็ได้ครับ ความไวก็พอๆกันเลยครับ แต่จากที่ลองแล้วนะ จากลองแล้วครับ ถ้าไม่มีใครอู้แบบเป็นเพื่อนกันหมดครับ โลวีนไวสุดครับ ที่ลองแล้วจริง ๆ จังๆครับ อันนี้แนะนำนะสำหรับแบบ สายแบบไม่ได้เปย์นะครับ แบบมากับเพื่อนมากับอะไร ถ้าสายเปย์การเก็บเลเวลเป็นอีกแบบเป็นอีก way หนึ่งเลยครับ ฉะนั้น ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนแบบใครครับจะเล่นเกมนี้แบบตอนเปิดเซิร์ฟแบบจริงจังยาวๆครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ เพราะยาวแน่นอนครับ แนวเราครับสำหรับเกมนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาเลเวลด้วยกันนะครับ เพราะว่าคงตั้งปาร์ตี้ตั้งอะไรก็ใครไม่มีตี้ก็มาจอยปาร์ตี้แล้วมาเลเวลด้วยกันได้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คงจะสั้นๆประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ